ตะลองเข้ามา ตะลองตะลองเข้ามา ไอ้เชี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังไป
ยหมาเห่ารอบเลย บรรยากาศดูหมาเห่าหมาเห่าเดี๋ยวนี้หมาเห่ารอบเลย เนี่ยมันมาจากไหนหมาเห่า
มันลากอะไร
ไม่ตอนเข้ามามันไม่มีหมา นั่น
เฮ้ยมันลากอะไรของมันวะ
ไม่รู้
เดี๋ยวผมสงสัยว่ามันลากอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้ เฮ้ยชั้นสองเฮ้ยตะวัด ไม่ชั้นสอง
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ชั้นสอง เข้ามาเข้ามาไปชั้นสองไป
มึงเดินเลยมึงเดินหน้าเลย
ไปไปไปดิ
มึงเดินหน้าเลยมึงเดินหน้าเลยไปดูกันไปดูเลยไปดูกัน
ไปดิไปดิ ฮะ
ครับฝาก
ไป
ดันๆแชร์ไปก่อนนะครับ
ไปก่อนนะ
เป็นกำลังใจให้เรานะครับ
เดี๋ยวส่งตะวัดก่อน ส่งตะวัดก่อน ส่งตะวัดก่อนตะวัดเลยระวังเดี๋ยว
ลากอะไรของมันก็ไม่รู้นะแกไปเคลียร์ดิ
บอกตาเจี๊ยบย้ายมาตรงนี้ได้ไหม ถ้ามีอะไรวิ่งเดี๋ยวดิแกก็เดินไม่รอใครเลย
ไปแล้วไม่เอา
โอ้ยเชี่ยแล้วดูดิมีแบบนี้ด้วย ทิ้งกูเฉยเลย ไฟฉายไม่เอาอ่ะ
มี
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยไฟฉาย เสียง
เมื่อกี้จะขึ้นชั้นสองอยู่แล้ว จริงๆโอ้ไม่ใช่ กันว่า จะขึ้นชั้นสองอยู่แล้ว เมื่อกี้ ใครได้เห็นมันได้ยินเสียงลากมาก ใครคุยกันวะ
ตรงไหน ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงนะครับ ไปดูดิไปดูดิ
ที่เราวิ่งมาไกลด้วยโอ้โหแตกเลย เอามาแล้ว
ชั้นสองใช่ป่ะ
ชั้นสอง ระแวงภาคที่เป่งเลย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหลังไหนวะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เสียง
เสียงครับ ผมได้ยินเสียงดังกึกกักกึกกักกัก
ไอ้เหี้ยหลังนู้นก็ได้ ไอ้เหี้ยหลังไหนกันแน่วะ เมื่อกี้เราเข้าหลังนี้นะแต่หลังนี้ก็มีเสียงครับ
ดูนะครับ
มันมีทางเข้าทางเดียวนะที่เราถ่ายที่เราวิ่งออกมาเมื่อกี้เนี่ย ทางเข้าทางออกทางเดียวนะครับมันเป็นบ้านจัดสรรแล้วล้อมด้วยกำแพงล้อมเสือ
พ่อ
ครับผมครับ
ไม่มา
อะไรไม่มา
ต่อไปเลย
อะไรวะ
เฮ้ย
มาใหม่ดิมาใหม่ดิอะไร
มาไม่มาไม่เข้าไลฟ์
มา
ใคร ไอ้เหี้ยไป เหงื่อแตกแล้วกู อย่าวิ่งนะ
เออไม่วิ่งไม่วิ่ง ไม่วิ่ง
อย่าวิ่งนะถือกล้องแล้วอย่าวิ่งนะ ไม่เหมือนตอนวัดวิ่งหนีผมนะเมื่อกี้นะ ใจ
เอ้ยอะไรวะตกใจเอ้ย ตกใจ
ไม่ ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะแบบสัใจ
ได้ยินได้ยิน ชัดเลย ฟังครับฟังเสียงให้คุยกันวะ
ไม่มีคนคุยกันด้วยแล้วก็เสียงผู้หญิงหัวเอ้ยเชี่ยข้างบนอีกแล้วไปดูให้
เฮ้ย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  เฮ้ย
หายให้หายข้องใจนะ
ชั้นบนเหรอ
บนเมื่อกี้เรายังไม่ได้ขึ้นชั้นบนเราอยู่ชั้นล่าง
เฮ้ยเฮ้ยตรงไหนวะตรงไหนวะเฮ้ยตรงไหนวะมึงจะวิ่งนี่ก็มึงจะวิ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้ ข้างบน
เฮ้ย อะไรวะ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
มันอยู่ข้างบนอ่ะใครวะ
เฮ้ย เสียงคล้ายๆคนเดินครับ เสียง
เฮ้ยเชี่ย
เอ้ย เสียงคล้ายๆคนเดินอยู่นะครับ
มันไม่มีอะไรขยับเลยนะพี่ลมมันไม่มี ไอ้เหี้ยเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ใครวะ
เสียงใครวะ
เหี้ยวะ
เสียงอะไรข้างหน้าวะ
มันเป็นเสียงผู้หญิงชัดมาก เสียงผู้หญิงชัด
เฮ้ย
โหชัดเลย
อะไรวะก็
ช่วยฟังฟัง ฟัง ฟัง เหี้ย
เฮ้ย
มันมีอะไรวะข้างบนเนี่ยไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโตโตตกกระจายใครวะ
โอ้โห มึงส่งข้อความเหี้ยอะไรมาตอนนี้ มาที่มาที่มาที่ วังเวงชิบ วังเวงจัดอะ มันไม่มีคนมา
เฮ้ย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 อะไรวะไอ้เหี้ย
โอ้ยหนีกูไปอีกแล้วโอ้ย
ไอ้ก้ออะไร อะไรวะ อะไรวะจริงๆเฮ้ย
โอ้ย ไหนบอกไม่วิ่ง
อะไรวะ
ไหนบอกไม่วิ่ง
เฮ้ย มันชัดอะ มันชัดเลยเสียง
ไหนบอกไม่วิ่งวะ
เฮ้ยไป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 
โอ้ ย
มันชัดว่ะ
ไม่อยากจะใช้คำไหนกับแกเลยจริงๆผมเนี่ยไม่อยากจะใช้คำไหนแกเลยแกบอกไม่วิ่ง โอ้โห กูละยอมเลยโอ้ย กูก็ยอมกูก็ควร
เฮ้ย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 ตรงไหนวะ
โอ้
ตรงไหนวะตรงไหนวะเฮ้ยนี่ตรงนี้ก่อนเฮ้ยกูหลงเลยหายหลงเลย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ใครแกล้งเราเปล่าวะ
เฮ้ย
ใครแกล้งเปล่าวะ แกล้งเปล่าวะ
อะไร
มัน
แกล้งมันอยู่ข้างบนอย่างเดียวเสียงมันอยู่ข้างบนอย่างเดียวเลยอ่ะ
ที ไปดูเลยไปดูเลยอาจจะเป็นคนก็ได้เสียงแบบนี้
คนกูกระทืบตายกูบอกให้ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
จำไว้ก่อนว่าเจอคน เฮ้ย อย่าหนีผมนะ
ไม่หนีไม่หนี
มาที่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตรงไหนวะ ตรงไหนวะตรงไหนวะตรงไหนวะมึงชนกล้องเฮ้ย เฮ้ยตรงไหนวะ ตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงฟังฟังฟัง
เสียง พี่ผมไม่ไหวแล้วเนี่ยจริงนะจริง ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยขนบอกวะ ไม่มันไม่มีรอยเดินเลยพี่
เฮ้ย
มันไม่มีรอยเดินถ้ามีคนมันต้องมีรอยเดินนี่รองเท้ารอยเท้าผมเนี่ย เนี่ยดูเนี่ยมันไม่มีรอยเดินเลยผมมาถึงแค่เนี้ยแล้วผมเฮ้ยน่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย นะ
เฮ้ยเฮ้ย ใครวะ ใครครับ ใครครับ ออกมาครับออกมาครับถ้าคนก็ออกมานะครับ ใครครับ
กูตีตายกูบอกให้นะเป็นคนอ่ะ เฮ้ยเชี่ยนะเดี๋ยว
เสียง
ไม่ได้เสียงดูไฟผมดิ
ก็เสียงกันอะ
ไม่ใช่เสียงแกดูตรงกลางไฟผม แกดูแกเห็นไหม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย
แกเห็นไหม
เห็น
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยโอ้ยแล้วใครส่งอะไรมาตั้งหนาวะ ไปดู
เฮ้ยนะเชือก
เฮ้ย เชือกแล้ววะ
ไม่ห้องนี้มีเชือก
เหรอ
ไม่แล้วมันเอาสายสิญจน์มาผูกไว้ทำไมตรงหัวเนี่ย ไม่เอาสายสิญจน์มาผูกไว้ทำไมตรงหัว
เฮ้ย ก็ เสียงใครเดิน
เสียงใคร
เสียงใครเดิน นั่น ฟังครับฟังนะครับ
ผมขออนุญาตนะผมไม่รู้นะ เขาอาจจะสะกดอะไรไว้ก็ไม่รู้นะผมขออนุญาต ดึงออกได้ปะ ดึงออกได้ปะ
อย่างนั้นเหรอ
ไม่
เฮ้ยมันเสียง
ดึงออกไหม ดูลูกเพจดู
เอาได้ได้
ผมขออนุญาตดึงออกได้ไหม
ได้
ดูคอมเมนต์ลูกเพจก่อน
เออ
ลูกเพจว่าให้ผมดึงออกไหม ให้ผมเคลียร์ผมไม่กล้าจับแต่ผมจะเคลียร์ออก ให้ผมเคลียร์ออกปะ ผมเฮ้ย
เฮ้ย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 ใหญ่เลยใหญ่กันละ
ห้องนั้น ชัดเลย เฮ้ย ไม่ถ้ามีคนเนี่ยตอนนี้ผมมุมฝั่งนู้นอ่ะผมมองไปแล้วมันไม่มีเนี่ยคือผมเห็นแล้วแต่ว่ากล้องอาจจะไม่เห็น คือผมข้องใจแล้วอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย ตรงไหนวะ เฮ้ยก็ไปดูเลย
ไม่เดี๋ยว
ไหนๆมาถึงนี่แล้ว
สายรู้แล้วนะแต่สายสิญจน์เนี่ย คือ ผมความคิด ผมคิดว่ามันอาจจะผูกเพื่อจะกันไม่ให้เขาออกจากบริเวณชั้นบนหรือเปล่าไง
งั้นปลดปล่อยเขาปลดปล่อยเลย
ไม่แล้วถ้าปลดปล่อยถ้าแบบไม่ดีดวงจิตดวงที่ไม่ดีอ่ะ ฮะ เอายังไงอ่ะ
ปลดปล่อยเขา
แล้วไม่แล้วถ้าดวงจิตไม่ดีคือนารับผิดชอบคนเดียวนะ
โอเคไปได้เลยไป
ไม่เดี๋ยวดูคอมเมนต์ลูกเพจก่อนลูกเพจให้ผมยังไงให้ผมคล้องออกทิ้งเลยไหม ลูกเพจพิมพ์ให้ผมหน่อยถ้าใครอยากให้ผมเอาออกกด1แต่ถ้าให้ผมไม่อยากเอาออกให้เดินไปสำรวจอย่างเดียวกด2มา เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ก็ใครอยู่ด้านหลังอ่ะ
ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
กระจกตะวัด
เฮ้ย
กระจก ไอ้เหี้ยอย่ามาเดินอยู่นะ มีใครลูกเพจว่าไงกด1คือให้ผมเอาออกหรือเปล่าหรือว่า2ให้ผมไม่ต้องเอาออกใช่ไหม ใช่ไหม1 ให้
กำลังดู
1เฮ้ย
โอ้ย
ยังไงลูกเพจยังไงเร็ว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 
คุณมาลีบอก1-1รัวๆเลยว่ะก็ปลดปล่อยเขาปลดปล่อย
เอาออกใช่ไหม เอา กูวะเอา
เอา
กูก็เสี่ยงพอกูแล้ววะมาทำอย่างนี้แล้วเอา
เสียงอะไรวะ
ดันดันแชร์แชร์เป็นกำลัง
เฮ้ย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 เฮีย
กูกำลังจะดึงเลย
อะไรวะก็ เสียงจากห้องด้วยนะ
กูกำลังจะดึงเลย
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ โอ้ย
กูกำลังจะดึงเลย ไอ้เหี้ยเหงื่อแตกหมดแล้ว เหงื่อแตกหมดแล้ว โอ้เหี้ย มันดึง
เอาเฮ้ยอะไรวะ
ไม่ฝั่งนู้นมันเป็นถนนติดริมน้ำซึ่งเขาขี่รถผ่านแล้วมันจะบีบแก
เฮ้ย
เพราะว่าแถวเนี้ยเขาไม่กล้าเข้ามาเพราะมันกำแพงล้อมรวบแล้วมันเป็น ไอติดน้ำอ่ะเป็น ที่เราขี่มอไซค์มาเป็นแบบนั้นแหละรอบๆเลย
ใช่ใช่มันเป็นแม่น้ำล้อมอยู่แล้วครับ
ใช่ใช่ เอาออกไหมต้องออกใช่ไหมแล้ว
เนี่ย
เมื่อกี้ผมแค่โค้งจะออกอยู่แล้วเสียงตึ้มมาจากไหนอ่ะ
ก็นั่นแหละสิเราต้องปลดปล่อยเขาเนี่ยเขาพิมพ์หนึ่งมาแล้ว
ไม่แล้ว ไม่ถ้าปลดปล่อยเขาแล้วเสียงตึ้มเมื่อกี้เนี่ยเขาอยากให้เราปลดปล่อยหรือ มันถ้าเป็นวิญญาณอาฆาตล่ะครับ ไม่พี่ถ้าเป็นวิญญาณอาฆาตอ่ะ
เขาคงไม่แล้วก็อาจจะไปขุดไปเกิดกันได้ก็
ฮะ
เพราะ ได้ข่าวมาเขาผูกคอตายหลังเนี้ย
ใช่ไงมันก็ต้องผูกคออยู่วนๆอยู่อย่างนั้นน่ะ
เราต้องเดี๋ยวเราก็ไอ้นั่นไง
แล้วใครไม่
อุทิศส่วนกุศลให้เขา
ผมว่าไอ้คนที่ทำเนี่ย มันต้องคิดไม่ดีกับดวงวิญญาณดวงเนี้ยหรือบาง
ขึ้นไปดูเลยลูกเพจบอกมีหน้าม้า
ฮะ
อ้าวได้เลยครับ เฮ้ย ถ้ามีหน้าม้าเดี๋ยวจะตีเป็นหน้าหมาเลยครับ
ตีให้แหลกอะ มาห้องกลางก่อน ห้องกลางห้องน้ำไม่มีอะไร ไม่มีครับ อยู่ตรงบันไดด้วยเดี๋ยวอยู่ตรงติดกลางบันไดเลยเพราะมีทางเข้าทางเดียวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้ ใครใครใคร
ไม่มี ไม่มี
ใคร ใคร
ไม่มีไม่มีรอยคนขึ้นมาไม่มี
บนหลังคามีเปล่าดูดิ
แต่มันเชือก
เฮ้ย
เนี่ยที่ผมบอกเชือกเนี่ย พี่ดูนะพี่เอาความคิดพี่นะเชือกนานแล้วนะครับแล้วก็ผูกคอตายนานแล้วแล้วดูพี่มีดินมีอะไรนะครับผมนะพี่เอาความจริงมาพูดกันนะครับถ้ากูจะแกล้งนะครับกูไม่อุตสาหะมาขนาดนี้กูเอาป่าแถวบ้านแล้วผูกเชือกเส้นเดียวง่ายกว่าไหมนะครับคนที่เกรียนนะครับผมนะผมด่าคนที่เกรียนนะครับขออนุญาตนะขออนุญาตนะส่งมาที่ผมก่อนนะครับคนที่เกรียนนะครับผมนะครับกูอยู่บ้านนะครับเจอบ้านร้างหรือไม่เจอก็ได้กูเอาเชือกผูกเส้นเดียวนะครับผมนะแล้วกูไปถ่ายง่ายกว่าไหม
ดูครับ
นะครับผมนะง่ายกว่าไหม
เฮ้ยก็
ใช่ไหม นะครับเอาความจริงมาพูดกันนะพี่นะครับนี่ผมขออนุญาตผิดคำที่พูดเอ้ยตะหลอง
เฮ้ย เฮ้ย เสียงใครวะเฮ้ย
เฮ้ยไม่บอกว่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนหรือเปล่าคนหรือเปล่าถ้าแบบนี้คนหรือเปล่าไปดูไปดู ไปดู ไม่มีไม่มีนะครับ
นี่
ดูนะครับ ดูนะครับ
เป็นป่า แล้วบ้านหลังก็ข้างๆก็ล้าง
ไม่มีนะครับดูนะครับสูงนะครับ
ข้างๆก็ล้าง
นี่นะครับ
ข้างๆก็ล้าง
นี่คือหลังนี้ครับที่เขาผูกคอตายนะครับ
ล้างหมด ล้างหมดนะครับ
คือหลังนี้นะครับ
หลังนี้นะครับนี่ผมว่าหลังนี้แหละไม่ใช่หลังไหนผมว่าหลังนี้แหละผมดูเชือก
หรือใครจะมาจองก็เอานะครับ
นี่
สองห้องนอนใช่ไหมชั้นบนนะครับ
ขออนุญาตนะนี่ พี่ว่ากูจะอุตสาหะมึงเอาเชือกจากไหนเก่าขนาดนี้แล้วก็มีรอยเอาขี้ผงขี้ฝุ่นมาโรยขนาดนี้นะครับถ้าคนดูนะครับผมนะคุณไม่มีสมองนะครับสมองคุณคิดไม่ได้นะครับผมนะคนที่กวนตีนนะครับผมนะสมองคุณคิดไม่ได้คุณเอาหัวที่โปรตีนคิดนะครับผมนะครับคุณไม่ต้องใช้สมองต่อไปคุณไม่ต้องใช้สมองนะครับผมนะคุณใช้หัวที่โปรตีนตัวเองคิดนะครับผมนะครับมึงดูนะครับกูมาทำให้ดูนะครับผมนะเพื่อจะ ไม่เชื่อนะ
เฮ้ย เสียงตลอดเลย
ข้างหลังแก
ไปดูไปดูอย่า
เชี่ยไม่ออก ไม่ออก
ไปดู
นี่
ไปดูไปดู
ไม่มีอะไรเนี่ย
ดูนะครับ
เพจถามเคยเจอของจริงไหม
ไม่มี ฮะ นะครับ ผมพูดไม่ได้เพราะผมไม่เคยเห็นตัวตนผมได้เต็มที่ผมเห็นแต่เสียง เสียงหนึ่งเสียง และก็เงาแค่นั้นแต่ผมไม่เคยเห็นนะตั้งแต่ทำเพจผีมาผมไม่เคยเห็นเป็นตัวเป็นตนเดินผ่านหน้าแล้วก็มาใจเอ๋ไม่เคยเห็น
เฮ้ยน้าหลองเคยเห็น
เคยเห็นใช่ไหม
เคยเห็นเดี๋ยวใครอยากเห็น
คนเคยเห็นกับคนไม่เคยเห็นผมไม่รู้นะ
อยากให้ผมเล่าเดี๋ยว
แต่ตัวสำรวจผมไม่เคยเห็นผมได้ยินเสียงเสียงชื่อเสียงเนี่ยผมอยู่ในสถานที่จริงผมมีหน้าที่บอกเรื่องเล่าเรื่องราว ที่ผมได้ยินบางคนไม่ได้ยินแต่ผมได้ยินผมก็เปิดผมก็เล่าให้คุณฟังนะครับให้คุณเข้าใจในกรณีนี้ถ้าผมเดินแบบอ่ะเงียบๆเดินไปอย่างเงี้ย คุณจะดูอะไร ใช่ไหมคุณก็บอกไอ้นี่ไร้สาระเดินเปล่าๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรสนุกไม่มีอะไรคุณก็ว่าผมอีกถูกต้องไหม นะครับเอาหลักความจริงมาพูดกันนะครับนี่กูเริ่มเครียดแล้วเนี่ยจากกูมาหาผีกูเริ่มเครียดแล้วนะครับนะครับ ฝากให้คิดนะครับผมนะหัวเอาผมบอกแล้วนะคุณไม่ต้องใช้หัวสมองคิดคุณใช้หัวนิโคตีนคิดนะครับผมนะพวกผมเป็นเด็กสมัยใหม่นะครับผมนะผมแค่อยากพิสูจน์นะครับผมนะตามความเชื่อตามสิ่งที่เขาเล่ามาไป
เดี๋ยวพาไปเดินป่าช้าแบบไอ้นั่น
เลย ไปครับ
ให้เจอเป็นไงไอ้นั่นเป็นไง
แล้วผมบอกแล้วนะครับถ้าใครยังเพิ่งมาดูผมนะครับผมไป จับศพไปนอนกับศพไปกินข้าวกับศพมาเรียบร้อยแล้ว
ก็ ลูกเพจถามบอกว่าเคยเจอไปยันบ้านเปล่า
อะไรนะ อะไร
ไม่มาถึงบ้านเพราะว่านอนแก้ผ้าทุกคืน
ไม่เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
ผีมันจะกลัวคนแก้ผ้า
อ๋อมันไม่รู้นะครับแต่ เราหลังทำรายการเสร็จเราจะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลถ้าคุณดูถึงตอนจบนะครับพวกผมนะครับมาเล่นก่อนมาให้ผู้เพจได้สัมผัสได้เห็นก่อนเสร็จแล้วหลังไลฟ์เสร็จเราจะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาเสมอแล้วเผลอๆเช้าลุกขึ้นเราถ้าเจอหนักๆเราก็จะไปทำบุญให้เขานะครับเราเอาหลักความจริงมาพูดกันนะพี่ มันเป็นแค่ความเชื่อนะครับผมมาพิสูจน์มาทำให้คุณได้สนุกได้ดูบรรยากาศของความมืดแค่นั้นเองนะครับคุณอย่ามาดราม่านะครับคุณอย่ามามาม่านะครับไปพอแล้วนะครับไม่อยากทะเลาะมากเจ็บคอแล้วเนี่ย
ปล่อยมัน
แต่สงสัยเชือกเนี่ยนะ
นี่ครับ ผมให้ดูนะครับบ้านหลังนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ
ไม่
เป็นเรื่องจริงนะครับ
นะ
กว่าผมจะหาโลก็ไม่ได้ขอเข้ามาขึ้นมาเนี่ย
เนี่ย
บ้านหลังนี้
รอยเนี่ยอ่ะเนี่ยคุณดู
ต้องไปขออนุญาตแม่เขา
นี่ รอยน้ำเนี่ยนี่ที่เป็นหยดๆเนี่ยอ่ะคุณถ่ายดูนะนี่ที่เป็นหยดๆเนี่ย อ่ะเนี่ยที่เป็นรอยหยดๆเนี่ยคุณคิดว่าน้ำอะไร นะที่เป็นหยดๆที่มันลบไม่ออกเนี่ย คุณคิดแค่นั้นแหละอ่ะมันคุณคิดว่าน้ำอะไร นะครับผมนะถ้าน้ำเปล่ามันก็จะหายนะครับคุณคิดว่าน้ำอะไรที่ไหลออกมานะครับเพราะเขาเจอมันมาเจอศพนานแล้วนะครับผมนะผูกคอประมาณ 2-3 วันเขาเล่ามานะเขาเล่ามานะครับ นะหลองเชิญนั่งอยู่ตรงนี้
เฮ้ยจริงๆอ่ะ
ตั้งกล้องใช่ เชิญ นั่งอยู่ตรงเนี่ยผูกเชือกผูกอยู่เนี้ยเดี๋ยวผมเดินออกไปข้างนอก
เฮ้ย
ตั้งกล้องก่อน
มึงเอาจริงๆอ่ะ
<coughs>
มึงจริงๆอ่ะ ก็กูไม่ค่อยสบายนะ
ไม่สบายก็
กูวิ่งไม่ไหวนะ
ไม่รู้แหละ อย่าพาลูกเพจอย่าทิ้งลูกเพจพอเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บ
ก็
อะไร แล้วแต่น้าจะทำอะไรน้านั่งหรือน้าจะเอาเชือกผูกคอเหมือนเขาก็ได้นะมันมีต่ออยู่ทำท่าผูกคอเหมือนเขาให้ลูกเพจเขาเห็นว่าบรรยากาศตอนที่เราทำเหมือนเขาตอนตายมันรู้สึกยังไง นะครับ <coughs> อ่ะตะหลอง นะครับเรามาสักทีหนึ่งทำให้สุด
มึงจะแกล้งกูนะ
ไม่ได้แกล้งผมนี่ผมก็จะเดินออกไปเนี่ยทางประตูเนี่ยให้เขาเห็นนะครับว่าผมไม่อยู่ในสถานที่นี้จริงซึ่งถ้าเป็นเสียงอยู่ข้างล่างคือเสียงผมอยู่ข้างล่างนะครับคือคุณไม่ต้องสงสัยเลยผมจะรออยู่ชั้นล่างชั้นบนจะมีอยู่น้าหลองอยู่คนเดียวนะครับคือเสียงข้างล่างคุณไม่ต้องแปลกใจเลยเสียงผมเองแต่ถ้าคุณได้ยินเสียงข้างบน
เฮ้ย กูเหงื่อแตกแล้ว
ผมไม่รู้ว่าเสียงใครแค่นั้นเอง
กูเหงื่อแตกแล้ว
ฮะ
กูเหงื่อแตกแล้ว
ก็ไม่รู้เลย
จริงๆอ่ะ
ไม่รู้เอาดิ
เฮ้ย
เดี๋ยว ผมจะให้เรียกตะวัดมาอีกถ้าน้าไม่ไหวเดี๋ยวผมจะวอเรียกตะวัดมา
เฮ้ย จริงๆอ่ะ
มานี่มาใกล้เดี๋ยวผมวัดก่อน
เฮ้ย
เชือกเข้าคอ เข้าคอเอาเข้าคอเอาเชือกเข้าคอ
เฮ้ยมึงบอกลูกกูด้วยนะ
เดี๋ยวบอกให้ ไปดีนะ
เออ
โอเคนะขนาดนี้นะพอนะ ผมเอาเชือกเก่านี่แหละที่เขาตัดทิ้งไว้เนี่ย ผมพูดเองนะ
เฮ้ย
อะไรนะ เอ้ยตะวัด
มึงบอกลูกกูด้วยนะ
ตะวัดตะหลองฝากมาบอกลูกแกด้วยนะครับถ้าแกเป็นอะไรไปนะครับ แล้วก็คิวต่อไปแกเตรียมใจไว้แกรีบวิ่งเข้ามาเลยนะครับคิวต่อไปของแกนะครับผมนะขอ5 นาที ดูเวลาด้วย
แต่กูไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
มีนะมีโทรศัพท์ไหม โอเคเดี๋ยวผมบอก นับ1 ถึง 50นับให้ลูกเพจได้เห็น แล้วให้ลูกเพจดูเองนะครับว่าท่านเห็นอะไรหรือไม่เห็นอะไรถึง1 50แล้วก็วอบอกผมมาเดี๋ยวผมจะไปรอตะวัดอยู่ข้างล่างแล้วก็ตะวัดจะเดินขึ้นมาโอเคไหมโอเคไหมจะเดินตะวัดจะเดินมาแล้วก็น้าจะเดินไปโอเคไหม
โอเค
โอเคนับตั้งแต่1
เฮ้ย
ถึง 50เลยผมจะลงแล้ว
หนึ่ง
ผมลงแล้วนะครับผมลงแล้ว
หนึ่ง หนึ่ง50 50 แล้ว 50 แล้ว
ตาโลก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 อยู่กับที่เอาดีๆอย่ามาฮาอย่ามาฮาไม่เอามุกนี้ไม่เอามุกนี้ไม่เอาเล่นมุกนี้อย่าเล่นมุกนี้อย่าเล่นห้ามเล่นด้วยกันเอานับหนึ่งดีๆนะครับวันนี้นับไม่ครบนะครับผมนะตาหลองโดนหักตังค์นะครับผมนะ
เฮ้ย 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 ก็ กูได้ตังค์ไปกูจะเสียตังค์
เอาเหรอเอาเหรอ <laughs> เอานะครับไปเดี๋ยวผมจะเรียกตะวัดมา เรียกตะวัดเข้ามาเลยผ่านวอด้วยให้ตะวัดวิ่งเข้ามาเลยให้ตะวัดวิ่งเข้ามาเลย
วัด
วิ่งเข้ามาเลยรอเลยผมรออยู่ข้างล่างรออยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมต่อไปให้
วัดมึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยมันไกล
โอเค
มันไกล
เอาไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50ไอ้ก้อ50แล้ว50แล้วก็ ไอ้วัด50แล้วมึงขึ้นมาเลย ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ได้ยินไหมครับ ใครได้ยินบ้างครับ
แลบลิ้นด้วยครับแลบลิ้น
เฮ้ย
แลบลิ้นเอามือค่อยข้างๆจะมือไว้ข้างๆแทบเหมือนคนแบบตายจริงๆทำเหมือนคนตายจริงๆ
ไอ้ก้อ ไอ้เหี้ย ไอ้ก้อ กูทำแล้วกูทำแล้ว เฮ้ยตัดเสียงเหี้ยไอ้ก้อ ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ไปเอากล้องเลยนะไปเอากล้องเลย
ใครเห็นอะไรเปล่าครับ ใครเห็นอะไรเปล่าครับได้ยินเสียงอะไรเปล่าครับ
ถือลงมาเลยครับถือลงมาเลยผมรออยู่ด้านล่าง
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
ไปอยู่ข้างล่างลงมาลงมาลงมา